โอเคเอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม The Walking Dead Survival นะครับผมเราก็อยู่ในวันที่ 2 แล้วนะครับตอนนี้ฮะตอนนี้เราก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มเกมกันได้เลยครับผมเก็บนู่นเก็บนี่ไปก่อนนะครับอันนี้ก็ train นักรบของเราปลายนะฮะ แล้วก็ตัดต้นไม้ไปนะครับเก็บต้นไม้ไปก่อนอุ้ยได้นักรบมาด้วยนักธนูนะครับเก็บไปเก็บไปเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พลังรบของเรามีอยู่ 20,000 กว่านะครับก็พอใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะเราต้อง เปิดแมปแล้วนะครับ โอเคอันนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องปรับปรุงก่อนนะครับนี่ อัปเดตไปเลยอัปเกรดไม่อัปเดต อัพไปก่อนโอเคครับเลเวลเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเลเวล9แล้วนะครับยังไม่ถึงว่ะเฮ้ย ยังไม่ถึงครับผม เลเวลยังไม่ถึงครับตอนนี้อะไรเนี้ย อันนี้ก็ซ่อมแซมไปก่อนนะครับเปาะปะเปาะประ เก็บนู่นเก็บนี่ไป มีตัวไหนบ้างเนี่ย ต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับโอเค รอเวลาไป ที่เหลือก็ตัดต้นไม้เก็บไปก่อนนะครับ นี่เก็บไปว่างอยู่ 2-3 คนนะครับตอนนี้ เก็บไปอีก1คนโอเค รอไปก่อนนะครับ นี่เราต้องหา walker นะครับ เราต้องไปจัดการพวกมันนะครับ 1,500เหรอได้ไหมโอเค เดินทัพไป เราต้องไปโจมตีไอ้ walker ใกล้ๆของเรานะครับดูซิจะเป็นยังไง ป๊อปะวิ่งไปแล้วครับทหารม้าทหารถือพลองไปแล้วครับธนูด้วยนิดนึง3 กิโลเหรอ มาแล้วเราก็ได้ต่อสู้กับพวก walker เป็นไงครับ แต่หงแต่หาไหมใครจะชนะ เรียบร้อยครับเราชนะเฮ้ย ดีว่ะดีอันนี้เราต้องอัปเกรดนี่ไปโอเค เอาไปเรื่อยๆมีคนว่างแล้วมีคนว่างแล้วครับเก็บของพวกนี้ให้หมดก่อน มันตั้งเลอะเทอะเละเทะไปหมดนะครับเก็บไปเลย เฮ้ยเราต้องจัดการในพวกนี้ก่อนว่ะ นี่จัดการในหน้าส่งเตนี่ นักรบยังไม่เพียงพอนะครับ ยังไม่เพียงพอเลย อันนี้ก่อนดูก่อนมี อุ้ยมีคนบาดเจ็บนะครับเราต้องรักษาไปก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ นี่ มานี่ก่อนนะครับ อะไรครับเนี้ย ปั๊บ train ครับ เราเลื่อนขั้นได้หรือยังเนี่ย เลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ เฮ้ยเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับมีนักรบใหม่นะครับนักรบเขาเรียกว่านักสู้ไม้เบสบอลหนาม <laughs> โอเคครับเรามา train พวกนี้กันเลยอ่าฮะ very good นะครับได้นักสู้คนใหม่มา นี่เลื่อนขั้นเหรอ train มันสามารถโอ้เลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับไอ้นี่เร่ง speed ไปก่อน ปั๊บเลื่อนขั้นพวกนี้ให้เป็น นักรบไม้เบสบอลหนามนะครับ จัดไปพวกนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับแต่เก็บของพวกนี้ไปก่อนนี่ ได้มาเยอะแยะเลยครับเก็บไปเก็บไปให้หมด ไม่รู้เอาไว้ทำไมนะครับ ตัดต้นไม้ไปด้วย
I completed.
ไหนดูซิว่ามีอะไรให้อัพบ้างนะครับ
Together we can make this work.
เอานี่อัปเกรดได้นะครับ นักรบของเรานะครับ นักรบหญิงที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ตัวนี้ลอง ซื้อมาสักตัวนะครับ
I'm just one man, but I will do what I
ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะดีหรือเปล่านะครับ ริกก็อัพได้เว้ย
The only way we survive is together.
มายา ได้เยอะเลย โอ้โห ได้ skill ใหม่ด้วยนะครับ อุ้ยเจ๋ง อัพไป อัพไป โอเคครับ ได้ก่อน ไอ้นี่อะ รอรี่อะ รอรี่อัพได้เลเวลเท่าไหร่ครับเนี่ย เลเวล3นะครับ โอเค เลเวล3 เวยัง
Whatever you heard about me,
อัพไม่ได้นะครับ
it's a lie.
รอส
Lean on me.
อัพไปได้ก่อนหนึ่งทีนะครับ โอเค ที่เหลือ ล่ะ
I make myself useful.
นี่อัพได้นะครับ เลเวล1ไป วิทยุเหรอ เฮ้ย มี วิทยุฟรีด้วยครับ
We fixed the broadcast.
นี่ วิทยุฟรี ได้ใครมา อุ้ยได้คนมาเพิ่มครับ
Here to help.
บิลลี่
The new survivor.
เหรอ คนเพิ่มเหรอ อุ้ยได้คนเพิ่มจริงๆด้วยครับ นี่มาอีกนะครับ วิทยุฟรีไป โอ้ยได้คนเพิ่มอีก
We survived together.
รอสอีกหนึ่งเหรอ เจ๋งว่ะนะครับ ในวิทยุนี่ รับนะครับ โอเค ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคน
We survived together.
เรียบร้อย ชื่ออะไรเนี่ย แกกอรี่เหรอครับ ขี้ขลาด โต๊ะเครื่องแป้ง เลวซาม โอ้โห มึงน่าคบมาก <laughs> น่าคบมากจริงๆสปริงการ์เด้นก็มีทั้งหมด 8 คนแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอเก็บก่อน รอเก็บก่อน จัดไป เอาของไว้ก่อน เอาไม้หมดเลย ไม่รู้ตั้งไว้ทำไม นี่ เก็บไป
On my way.
โอเค ได้มาแล้วนะครับ เทรน เท่าไหร่วันนี้ โอ้ยังขาดอีกเยอะเลยนะครับ เลื่อนขั้นไป อุ้ย ดีนะว่ายังมี item ไม่มี item ชิบหาย โอเค ใช้ไปเลยนะครับ ใช้ไป โอเค เสร็จสมบูรณ์ เลื่อนขั้นไปเลยนะครับ เลื่อนขั้นให้เป็นนักรบไม้กระบอง ไม้เบสบอลนะครับ เก็บไป เก็บไป โอเค ไม่ทราบว่าเราโจมตีได้หรือยังเนี้ย 2,000 กว่านะครับ ยังโจมตีไม่ได้ว่ะ เราต้องอัพศาลากลางก่อนนะ ประมาณนี้ก่อน เลเวล4 อัปเกรดไปเลยนะครับ โอเค อัปเกรดกำแพงก่อนนะครับ แล้วถึงจะอัพศาลากลางได้นะครับ เอ้า รับได้แล้วเหรอ รับได้อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ ชื่อเดล เจ้าของรถบ้าน แฟนของแอนเดรีย ทำความรู้จักกับอะไรเรียกแชนอะไรไม่รู้ <laughs> เวก็ได้พูดว่าเรามีนักสู้ระยะประชิด พวกเขาค่อยๆเข้าใกล้กองทัพเซเวีย จากนั้นโจมตีรุนแรงต่อดีไว้อะชื่อไว้เหรอครับ ไม่ พวกเราต้องโจมตีระยะไกล เราต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาเหรอ ก่อนที่จะโจมตีที่สี่ข้างอย่างรุนแรงทั้งสี่ข้างนะครับ พวกเรามีโอกาสเพียงครั้งเดียว หากพ่ายแพ้แล้วเราชะตากรรมของความหายนะ เมืองน้ำใส ถ้านั้นเราควรตั้งบุกอย่างไรดีอะ ถึงเวลาแล้วพลเมือง
Time's up, Garden Springs. What are you gonna do?
น้ำแร่ ต กลงมันชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย
You gonna invite us in? Or are we gonna have to blow those gates wide open?
พวกคุณว่าไงดี เชิญให้ พวกเราเข้าไปดีๆ หรือจะพวกเราแหกประตูเข้าไป โจมตีทัพเซเวียนะครับ จัดไป
Piss off, Dwight.
ไอระยำดี ไว้
We got guns pointed at you from every direction.
เรากำลังชี้ ปืนไปทางนายอยู่นะ จากทุกทิศเลย เฮ้อ
Something about this place,
ที่นี่สวนสปริงการ์เด้นในที่สุด
Garden Springs.
แกก็อยู่ที่นี่ยัง ชดใช้สำหรับ
Whoever lives here ends up making
การตัดสินใจกันโง่เขลา กองทัพเซเวีย
Burn this place to the ground.
ทำให้ที่นี่ราบคาบซะมาเลยครับโจมตีแม่งเลยเปลี่ยนก่อน เอาเป็นไอ้นี่เหรอโอเคได้แล้วอันนี้ต้องเดินทัพตรงนี้จัดไป สู้ไปครับสู้กับกองทัพเซเวียเป็นไงโอ้โหมันหนีไปเลยเยเดอร์เรียบร้อย ชนะนะครับรับทั้งหมดไปแล้ว <laughs> เหมือนว่า
Oh,
หมาตัวน้อยจะ
looks like the pup has teeth after.
แยกเขี้ยวละ สั่งมาเถอะมายาฉันจะปาหัวของไอ้สารเลวนี่ซะ
Oh, I wouldn't do that.
เฮ้ย
That'll upset my boss.
ถ้าเป็น ฉันฉันจะไม่ขัดขืนแน่นอนนั่นทำให้เจ้านายของฉันอารมณ์เสียเชื่อฉันสิพวกนายไม่อยากให้เขาโกรธหรอกหัวหน้าของแกเหรอมันเป็นใครมันไม่รู้มันไม่บอกด้วยนะครับโอเคเก็บไปโอ้ได้ของมาเยอะแยะนะครับเก็บเก็บเก็บโอ้
And trust want to make him angry.
เยอะแยะจริงๆเปาะปะเปาะปะ นี่เก็บไปนะครับรบชนะ รับไปก่อนนะครับรบโอ้ระบบรับด้วยนะครับโอ้ยได้ของขวัญมาเยอะเลยอัปเกรดเหรอ เดี๋ยวสักครู่ดีกว่า ขออัปเกรดตัวนี้ก่อน ยังไม้ยังไม่พอเลยครับ เดี๋ยวโจมตีนี่ก่อนนะครับน่าจะพลังถึงแล้วล่ะตอนนี้พลังถึงแล้วนะครับเดินทัพไปเลย ปั๊บเป็นไงเป็นไงชนะเปล่า ชนะนะครับ เราก็ได้พื้นที่ไปอีกนิดนึงแล้วนะครับที่เหลือก็เก็บไม้ทรัพยากรไปก่อนนะครับ9 คน มีหน้าที่ทั้ง9 คนแล้วนะครับ
Bad if I do say so myself.
อะไรเนี่ยเอาชนะทีม เอาชนะทีมดีไว้เหรอตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย ค้นหา เลเวล4นะครับ 2001 โอเคเรามี 2,009 นะครับเดินทัพไปเลย จัดการไปนะครับ ทัพภายนอกโอ้โหได้ของมาเยอะแยะตะแปะนะครับ เก็บไปเก็บไปอะไรเนี่ย ได้ของมาอุ้ยมีโรงไม้ด้วยอ่ะ ซ่อมไปซะนะครับ ตัดไม้ เก็บ มะเขือเทศไปตัดไม้ไปเก็บนู่นเก็บนี้มีไม้เยอะแยะนะครับตัดให้หมดยังขาดไม้อยู่อีกนะครับยังไม่สามารถอัปเกรดได้ นี่เอามาก่อนนะครับได้รางวัลมาไม้300อีกนิดนึงนะครับ รอไปก่อนอันนี้เก็บไปก่อนนะครับมีคนว่างอยู่ อุ้ยได้นี้มาแล้วโอเค ขอไม้เยอะๆขอไม้มาอีกเยอะๆและเราก็สามารถรบชนะได้แล้วนะครับเมื่อกี้ อ่าฮะ very good รบชนะเฉย ต้องอัปเกรดนี้อีกนะครับ อัปเกรดไปก่อนนะครับ จัดไปอัปเกรดนี้ด้วยนะครับอัปเกรดโอเค30 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับนานพอสมควร ไม่เป็นไรรอได้ไอ้นี่ train ไปเลื่อนขั้นไปเลยนะครับเราเน้นไม้กระบองนะครับโอเคเลื่อนขั้นไปซะแขกไม่ได้รับเชิญนะครับบทที่2เราต้องโจมตีพวกนี้นะครับในวันนี้เราต้องตั้งค่ายโจมตีก่อนมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับโอเคเราต้องปกป้องบ้านของเราไว้นะครับ ลองดูสักตั้งสิครับว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ารอดไหมเทนักธนูไปก่อน ออกรบดูสักครั้งนะครับ เราต้องเลือกทหาร ไปเหรอเดี๋ยว รอสักครู่นะครับเราขอ up level พวกนี้ก่อน นี่อัพ
I'm just one man, but I will do what I can.
ได้ เฮ้ยได้ดาวทองด้วยล่ะ นั่นไงได้ดาวทองมาแล้วนะครับ up level ไปปั๊บปั๊บโอ้โหเป็นแสนอะ up ไป up up ไป up ไปซะเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวล10แล้วนะครับพี่แก พี่ริกนะครับเลเวล10โอเค up ไปก่อนปั๊บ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  เรามาออกรบกันก่อนดีกว่า อิสระแพมมาเลือกทหารก่อนนะครับโอ้ยนี่โอ้ยพลังโจมตีเยอะนะครับยื่นเรื่องไปเลย
Don't ever give in.
นี่อีกหนึ่งคน นะครับ
Let's kick some ass.
แล้วก็นักดาบอีก หนึ่งคนนะครับแล้วก็
Let's go out there.
มายาดีไหมวะเอานี่ก่อนแล้วกันนะครับ จัดไป 4 คนนะครับตอนนี้ต่อสู้เลย
Let's kick some ass.
Walker บุกนะครับ มาครับมาครับมันบุกมาจากทางนี้ เฮ้ยเราต้องปกป้องบ้านของเราไว้นะครับมันบุกมากี่ทางวะเนี่ยทางเดียวเหรอ ทางเดียวนะครับตอนนี้มาครับนี่ไปเลย วางไว้ตรงนี้แหละครับจัดไปเลเวล10ของเรา ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ยิงไปซะยิงไปด้านบนด้านล่างไม่มีนะครับมีแค่ทางเดียวนะครับ ด่านแรกมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ รอไปก่อนรอไปก่อนโอ้ยมันบุกเข้ามาแล้วชิบหาย <laughs> บุกเข้ามาแล้วครับ ช่วยกันยิงก่อนครับช่วยกันยิงไปเลย นี่วางไว้ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับโอเค เลื่อนก็เลื่อนไม่ได้ดูระเบิดไปก่อนนะครับจังหวะนี้ปังไงเป็นไงมึง โอ้โหนักดาบของเรายังไม่มาเลย รอสักครู่ อย่าโจมตี <laughs> หอคอยนะเว้ย นี่ จัดไปก่อนจัดไปก่อนนักดาบมา นักดาบมานี่ มันเคลื่อนมาได้ไหมมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว มานี่มานี่ไม่มาวะเฮ้ย <laughs> โอเคครับน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ระเบิดไปอีกทีเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโหพี่แกฆ่าได้ตั้ง35นะครับสุดยอดมาก ส่วน damage นี้ฆ่าได้18นะครับน่าจะใช้ระเบิดจากตัวนี้นะครับ โอเควันแรกของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเคครับผม มีการรับด้วยว่ะนี่ไงรับได้โอ้โห 4,000 พอดีเป๊ะได้มาอีกหนึ่งคนนะครับชื่อว่าอะไรเอเลนเยเกอร์นะ <laughs> ชีวิตวัยรุ่นของ แมกนาที่สูญสลายคืออะไรวะเหล่าลูกๆหัวแก้วหัวแหวนของเขาโอ้ น่าจะเสียลูกๆไปแบบนี้เนาะตอนนี้ของเรามีทั้งหมด10คนแล้วนะครับ โจมตี ยังไม่เสร็จเลยนะครับต้องรอ พวกข้างนอกให้กลับมาก่อนนะครับเราโจมตีอันนี้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะได้อยู่นะพลังรบ โอเคครับ วางอยู่วางอยู่มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยได้นักธนูมา โอเคนี่เก็บนี้ไปก่อนโอเคละครับเราก็มายังวันที่2เลยนะครับดูซิ ว่าเราจะสู้ได้แค่ไหนนะครับจัดไป มาเลยจ้า Walker บุกนะครับ รอบนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับโอ้บุกมาทางนี้ บรรลัยแล้ว แต่ว่าด้านนี้มีหอคอย3นะครับฝั่งอื่นไม่มีนะครับมาฝั่งเดียว น่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> ตรงนี้วางไปโอเคยิงไปเลยครับพี่ยิงไปซะ นี่ เลเวลสูงสุดของเรานะครับ จัดไปมาแล้วครับมาแล้วมาถึงแล้วนี้วางไปตรงนี้ก่อนนะครับยิงระยะไกลไว้ก่อนนะครับระยะใกล้เดี๋ยวให้เจ๊ดาบลงไปนะครับ มาเลยมาเลยเจ๊ดาบนะครับรอสักครู่นะครับเจ๊ดาบของเรา มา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 เร็วเร็วเจ๊ดาบวางไปโอเค อุ้ยมีการช่วยเหลือนะครับมีเพื่อนของเรามาช่วยนะครับ จัดไปเลยเจ๊ดาบ นี่ฟาดไปฟาดไปฟับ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  อุ้ยไหวไหมวะเนี่ยไหวไหมวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไปดาบตรงนี้เลยฟับฟับฟับโอ้โหฟันฟันโอ้โหสุดยอดตายหาไหมยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายหมดแต่เจ๊ดาบเราแข็งแกร่งมากนะครับไงเป็นไง เหลืออีก4เหรอ2ใน4แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับชนะเฉย วันที่2ของเราก็ทำได้สำเร็จนะครับผ่านไปได้ด้วยดี บทที่2แขกไม่ได้รับเชิญ <laughs> ชื่อเท่ชิบหายโอเคครับเราก็ซ่อมแซมกันต่อนะครับดูนี่ก่อนเด้โจมตีได้หรือเปล่าโอเคไหวเว้ย จัดการเดินทัพไปเลย นี่นะครับเราต้องหาทรัพยากรเพิ่มนะครับเพราะคนเราเพิ่มแล้วชนะนะครับเฮ้ยได้พื้นที่มาแล้วนะครับนี่เก็บไปโอเคครับเก็บไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับผมสู้ชนะไป2วันแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอสร้างนู่นสร้างนี่กันก่อนนะครับผมแล้วก็วันต่อไปนะครับเราก็จะบุกกับพวก Walker กันต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีไปละจุ๊บปัก